คอย มายา นั่งคอย คอย คอย มายานั่งคอย มายานั่งคอย นั่งคอย นั่ง มายา นั่งคอย นั่งลง มายานั่งลง มายา นั่ง นั่งลง No นั่งคอย นั่งคอย นั่งลง กลับเข้าไป นั่งคอย นั่งคอย No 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 ไม่ ไม่ นั่งคอย คอย กลับไปนั่งคอย ไม่เอา นั่งคอย นั่งคอย มา มายา มา มายา มา